หน่วยนี้เป็นหน่วยที่ 4 ชื่อหน่วยก็คือการออกแบบแบรนด์ <coughs> ในรายวิชาการสร้างแบรนด์ธุรกิจดิจิทัล เราก็จะสู่เรื่องของภาคปฏิบัติบ้างละนะครับ หัวข้อก็มีความหมายของการออกแบบแบรนด์ ข้อคิดในการออกแบบแบรนด์ให้สำเร็จ <coughs> ความหมายของสี ความรู้สึกกับการออกแบบแบรนด์ การสื่อสารแบรนด์ การออกแบบอัตลักษณ์ขององค์กร แล้วก็ภาพแบรนด์หรือเราเรียกที่ว่า brand image มาดูความหมายของการออกแบบแบรนด์ก่อน การออกแบบแบรนด์นี้ก็คือการสร้าง การออกแบบ จำกัดความภาพลักษณ์ของบริษัทเพื่อสื่อสารออกไปสู่สายตาของผู้บริโภค ซึ่ง Branding Marketing เนี่ยในยุคธุรกิจดิจิตอลเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจและถือเป็นสิ่งสำคัญในการออกแบบแบรนด์ เพื่อสร้างความแตกต่างของตัวเองให้โดดเด่นออกมาจากสินค้าอื่นๆ รวมถึงคู่แข่งด้วย ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักของการออกแบบแบรนด์ก็เพื่อการสื่อสารให้ลูกค้าเกิดความเข้าใจง่ายๆว่าบริษัทของเราต้องการขายอะไร นะหรือตัวเราเนี่ยต้องการนำเสนออะไร มีความแตกต่างและจุดเด่นอะไรบ้างที่จะดึงดูดความสนใจของผู้บริโภคได้ ข้อคิดในการออกแบบแบรนด์ให้สำเร็จ 1. ออกแบบไร้กาลเวลามองได้ไม่เบื่อ ก็คือออกแบบแบรนด์มาตั้งแต่ต้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะนานเท่าไหร่นะตัวอย่างเช่น Apple Benz แล้วก็ Gucci อย่างนี้เป็นต้น 2. ออกแบบให้มีความสอดคล้องกับกิจการ ก็คือจนเป็นแบรนด์เนี่ยหรือสัญลักษณ์ของกิจการไปเลยนะตัวอย่างเช่น Apple Benz หรือ Gucci 3. รูปแบบไม่สร้างความสับสนให้กับธุรกิจอื่น ตัวอย่างเช่นของ Lacoste หรือ Crocodile 4. สามารถอยู่ได้กับหลายรูปแบบพื้นที่และสถานการณ์ ยกตัวอย่างเช่น ของ Apple นะครับหรือ ของ iPhone นั่นแหละนะครับก็จะอยู่ได้ทุกที่ 5. ใช้สีน้อย และสีเข้มเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ ดูตัวอย่างนะใช้สีเดียว นะครับ หรือ 2 สีแต่ก็เป็นสีที่ใกล้เคียงกัน นะครับของ Shell ของ McDonald's นะครับตัวนี้ก็ของ Dove 6. ออกแบบให้มีความพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไป นะครับไม่ต้องมีลวดลายหรือสีสันอะไรมากมาย ยกตัวอย่างเช่น KLM Cafe Espresso Citibank นี่เป็นต้น 7. ชื่อดีกระชับ อ่านง่าย จำได้ไม่ยากครับเช่นวานี่ นะบัวบุลา หรือตราเจดีนี่เป็นต้น 8. มีคำสั้นๆที่อธิบายตัวตนของแบรนด์ยกตัวอย่างเช่นของ Apple ก็จะมีคำว่า Think Different ต้องคิดถึงข้อแตกต่าง Mercedes-Benz ก็จะมีคำว่า the best of nothing ดีที่สุดสำหรับทุกสิ่ง อย่างนี้เป็นต้น 9. การออกแบบโดยใส่ความเป็นตัวตนอัตลักษณ์ของแบรนด์ลงไปเห็นไหมมีสัญลักษณ์ เช่น ดิโอลด์สยาม นะหรือแล้วก็ของจังหวัดพิจิตร นะหรือชุมพรนี้เป็นต้น นี้มาดู สังเกตว่าแต่ละแบรนด์ก็จะมีทั้งตัวอักษรทั้งสี ซึ่งแตกต่างกัน เรามาดูว่าความหมายของสี นะความรู้สึกกับการออกแบบนั้นเป็นอย่างไร มาดูความหมายของแต่ละสีก่อน ความหมายของแต่ละสีเกิดขึ้นจากการตีความและความเข้าใจหรือความรู้สึกแรกเมื่อมองเห็น ซึ่งตามความรู้และความเข้าใจของแต่ละคนนั้นอาจให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป ความเป็นสากลและความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ต่อสีนั้นมีตัวอย่างในนี้นะครับ <coughs> สีม่วง สีม่วงก็จะหมายถึงความหรูหรา ลึกลับซับซ้อน ยกตัวอย่างเช่น ของไทยพาณิชย์ ที่เห็นเด่นชัด ไทยพาณิชย์ของการบินไทยของ NBT อย่างนี้เป็นต้น ก็คือความหรูหราลึกลับสง่างาม ความรักแบบลุ่มหลง โรแมนติก มีเสน่ห์ร่ำรวยนะนี่คือสัญลักษณ์ของสีม่วง ส่วนสีชมพู ก็หมายถึงความอ่อนโยนบอบบาง หญิงสาวรักแรกพบอ่อนไหว น่าเอ็นดูเอ็นดูน่าทนุถนอม ยกตัวอย่างเช่นธนาคารออมสิน ฟู้ดแพนด้า บา LG นี่เป็นต้น นะ หรือ Baskin Robbins นะครับ ต่อไปสีแดง สีแดงนี่ก็หมายถึงความกล้าหาญมีพลังความรักแบบร้อนแรงอันตรายตื่นเต้น ความเร็วความเป็นผู้นำนะ ก็ยกตัวอย่างเช่นโคโคล่า CNN Canon นะครับ Toyota Disney Motorola Mitsubishi Puma อย่างนี้เป็นต้น ส่วนสีส้ม สีส้มนี่ก็จะหมายถึงสดชื่น อบอุ่น มองโลกในแง่ดี พลังงานความเป็นเพื่อน ความมั่นใจได้ การผจญภัย ยกตัวอย่างเช่น แฟนต้านะครับ สดชื่นนะ หรืออันนี้ Firefox เว็บเบราว์เซอร์ Firefox Amazon ธนชาติ Shopee นะ Mastercard ส่วนสีเหลือง สีเหลืองก็จะหมายถึงความคิดสร้างสรรค์ ความสดใส ความสุข ความหวัง เรืองรองยามเช้า นะ ก็ยกตัวอย่างเช่น Burger King Banana นะนี่ของคอมพิวเตอร์ CP Kodak Shell Lipton นี่เป็นต้น ส่วนสีเขียว สีเขียวก็จะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติ เติบโตสดชื่นสุขภาพดีปลอดภัย นะก็ยกตัวอย่างเช่น Starbucks AIS หรือ Betago อันที่ 7 ความหมายของสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็จะหมายถึงความปลอดภัยมั่นคงสงบ น่าเชื่อถือพึ่งพาได้ราบรื่น ยกตัวอย่างเช่น Ford d t a c Lactasoy Volvo Nokia หรือปตทหรือ PTT Group S เครื่องดื่ม S ส่วนความหมายของสีดำ สีดำก็จะหมายถึงความนิ่งลึก ความเป็นผู้ใหญ่มั่นคงหนักแน่น ความเป็นทางการยกตัวอย่างเช่น BMW Chanel Nike นะ iPhone เป็นต้น Bridgestone นะครับ สีเทา สีเทาก็หมายถึงความเป็นกลาง ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความเสถียร ความเป็นระเบียบ นะเป็นทางการแข็งแรงทันสมัย ตัวอย่างเช่น Honda อันนี้ของ Wikipedia Apple Mercedes-Benz สีน้ำตาล สีน้ำตาลก็จะสะท้อนถึงธาตุดินก็บ่งบอกถึงความเรียบง่าย ความทนทานและความมั่นคง นะ ยกตัวอย่างเช่นฐานเศรษฐกิจนะ OTOP วังขนาย A&W นะ M&M สีขาว สีขาวก็หมายถึงความบริสุทธิ์น้ำหนักเบาสว่างอ่อนโยนนุ่มนวล นะแต่สีขาวก็ยังไม่ค่อยมีแบนเนอร์ที่ไหนใช้นะอันนี้ก็คือตัวอย่างที่พอมีบ้างสำหรับสีขาว ที่มาดูการสื่อสารแบรนด์ การสื่อสารแบรนด์นั้นไม่ใช่เฉพาะเป็นโลโก้หรือสัญลักษณ์อย่างเดียว หรือ ตัวสินค้าอย่างเดียว แม้แต่พนักงานนะครับหรือ สีที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์นะอย่าง ของ Eco Car ก็จะสื่อของสีเขียว ก็จะมีวิวเป็นสีเขียว พนักงานก็ใส่เสื้อสีเขียวอย่างนี้เป็นต้น การออกแบบอัตลักษณ์ขององค์กร นะก็การออกแบบอัตลักษณ์ขององค์กรนี่ก็หมายถึง <coughs> การออกแบบอัตลักษณ์ขององค์กรคือหรือแบรนด์สินค้าเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่ออกแบบมาเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมาย ทางธุรกิจหรือกลุ่มเป้าหมายทางธุรกิจเป็นภาพลักษณ์ความคิดและรูปแบบของแบรนด์ ที่สื่อถึงผู้บริโภค ซึ่งทำให้ลูกค้าจดจำและสร้างความโดดเด่นในการแข่งขัน ซึ่งในการออกแบบอัตลักษณ์ขององค์กร หรือเราเรียกว่า corporate identity ก็คือจะมีองค์ประกอบอยู่ 3 ประการก็คือ 1. เครื่องหมาย หรือสัญลักษณ์โลโก้ก็คือเครื่องหมายเนี่ย ได้แก่สินค้าและบริษัทเป็นเครื่องสะท้อนภาพลักษณ์ในทางการตลาดของธุรกิจผ่านทางรูปร่าง ตัวอักษรสีหรือรูปภาพนี่คือตัวอย่าง รูปแบบของตัวอักษร ฟอนต์ ก็ส่วนใหญ่รูปแบบฟอนต์ที่นำมาใช้กับแบรนด์ควรจะมีไม่เกิน 2-3 รูปแบบ และกำหนดให้ชัดเจนว่ารูปแบบตัวอักษรแต่ละแบบแต่ละขนาดนั้นใช้กับตัวอักษรประเภทไหน เพื่อให้ลูกค้าจดจำได้ง่ายนะครับ การนี้ก็คือตัวอย่างการใช้ฟอนต์ของแบรนด์ต่างๆ สีเป็นองค์ประกอบสำคัญหนึ่ง ที่ช่วยให้ลูกค้าสามารถจดจำตราสินค้าได้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่เกิน 3-4 สีก็จะไม่เกินนั้น อย่างนี้ยกตัวอย่างของไทยพาณิชย์ นี่มาดูความรู้สึกนึกคิดของแบรนด์ ความรู้สึกนึกคิดของแบรนด์หรือเราเรียกว่า brand feeling นะครับ ก็จะเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกและสื่อสารทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายไอคอนกราฟิก ที่แสดงตัวตนบางอย่างของแบรนด์เนี่ยสู่มุมมองของผู้บริโภค ซึ่งคงได้ยินคำคมที่ว่าหนึ่งภาพแต่ล้านความรู้สึก นี่ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแฟชั่น อันนี้ ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง แล้วก็มาเรื่องของ อันนี้รถตัวอย่างรถ ของ Mercedes-Benz ครับ อันนี้ก็ของ Challenger ของ Dodge อันนี้ก็ของ Mercedes-Benz นะครับ อันนี้ ของ Dodge Challenger อันนี้ก็เรื่องของ GoPro ก็คือเป็นแบรนด์ ที่จำหน่ายกล้องแนวกิจกรรมผจญภัยนะครับ คือถ่ายภาพส่วนใหญ่จะในเรื่องของผจญภัย ส่วนอันนี้ก็จะใช้เรื่องของ ใช้ คือการออกแบบแบรนด์ไม่จำเป็นต้องใช้ภาพถ่ายเสมอไปนะอาจจะใช้ภาพกราฟิก ใช้โทนสี นะครับยกตัวอย่างเช่นของ H Space เนี่ยก็คือจะใช้สีหลักเป็นสีส้มนะจะเป็นส้มอ่อนส้มแก่ ประกอบด้วยลายการ์ตูนนะลายการ์ตูนนิดหน่อยก็แสดงสัญลักษณ์ของแบรนด์ได้ละ นะก็จะทำให้คนรู้สึกว่าการทำสมาธิเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะครับ ก็จบหน่วยที่ 4 ในเรื่องของการออกแบบแบรนด์เป็นเท่านี้ ก็เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดด้วยนะว่าออกแบบอย่างไรนะครับออกแบบแบรนด์อย่างไร ก็ต่อไปก็จะเป็นหน่วยที่ 5